สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Nalita Buttnont ซาเฟียมีนาว ตำแหน่ง First Class Receptionist ประจำสาขา Central Festival Eastville ค่ะ ขออนุญาตนำส่ง live demo ในหัวข้อเรื่อง แนะนำจุดเด่นและประโยชน์ของ iPhone สิบสอง หรือ iPhone สิบสอง mini อย่างน้อย สาม หัวข้อ พร้อมกับบอกประโยชน์ของการใช้งานร่วมกับสัญญาณ ห้า จี Truemoveh ให้น่าสนใจและเห็นภาพนะคะ live demo ประจำวันที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ทูสเปียสวัสดีค่ะ สเปียมีนาวยินดีให้บริการนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สเปียมีนาวขออนุญาตแนะนำสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดค่ะ อย่าง iPhone สิบสอง mini นะคะ ซึ่งสเปียมีนาวเชื่อว่าหากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายได้ลองใช้งาน จะต้องรู้สึกว่าโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะคะ ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และน่าใช้งานมากๆเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นโทรศัพท์มือถือ iPhone สิบสอง mini ค่ะ โทรศัพท์ ห้า จี ที่เล็กที่สุดนะคะ เบาที่สุดแล้วก็บางที่สุดนะคะ บอกได้เลยนะคะว่า iPhone สิบสอง mini นี้รองรับ ห้า จี ด้วยค่ะ ถัดมานะคะ ด้านหน้านะคะเป็นวัสดุที่ทำมาจากเซรามิกชิลด์นะคะ ด้านหลังนะคะก็ทำมาจากกระจกค่ะ ขอบด้านข้างทำมาจากวัสดุอลูมิเนียมนะคะ เกรดเดียวกันกับที่ใช้ในอุตสาหกรรมอวกาศค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นโทรศัพท์มือถือที่กันกระแทกได้ถึง สี่ เท่านะคะ ทนและแข็งแกร่งมากๆเลยค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ยังทนต่อน้ำที่กระเด็นใส่นะคะ แล้วก็หากโทรศัพท์มือถือของเราพลัดตกน้ำลงไปนะคะ โทรศัพท์มือถือ iPhone สิบสอง mini นี้นะคะ ก็จะกันน้ำได้ถึง หก เมตรค่ะ ยาวนานถึง สามสิบ นาทีเลยนะคะ ด้วยมาพร้อมกับมาตรฐานรองรับมาตรฐานของ ไอ พี หกแปด ค่ะ มาพร้อมกันกับ ห้า เฉดสีสดใหม่เลยนะคะ ให้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายได้เลือกใช้งานค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเฉดสีแรกนะคะ สี Black ค่ะ สี White นะคะ Product Red Green และสี Blue ค่ะ ส่วนตัวแล้วซาเฟียมีนาวนะคะ ชื่นชอบสี Blue เป็นพิเศษค่ะ เพราะเป็นสีใหม่ของ Apple เลยนะคะ ซึ่งโทรศัพท์มือถือ iPhone สิบสอง mini นี้นะคะ ก็มาพร้อมกับชิปที่ใหม่ล่าสุดนะคะ อย่างชิป เอ สิบสี่ Bionic ค่ะ และพร้อมกับการใช้งานสัญญาณ ห้า จี ของ Truemoveh นะคะ ก็จะทำให้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายใช้งานโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะคะ ได้อย่างไหลลื่นรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆ ผ่านสื่อโซเชียลนะคะ หรือว่าการอัปโหลดข้อมูลนะคะ การวิดีโอคอลในการสื่อสารต่างๆ ก็จะทำให้เราไม่พลาดการสื่อสารค่ะ หากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายต้องการทราบนะคะ ว่าโทรศัพท์มือถือของตัวเองนั้นรองรับ ห้าจี หรือไม่นะคะ ก็สามารถกดไปที่ดอกจัน ห้าห้าห้า ดอกจันหนึ่งนะคะ สี่เหลี่ยมและโทรออกค่ะ ก็จะสามารถเช็คได้ว่าโทรศัพท์มือถือของเรานั้นรองรับ ห้าจี หรือไม่ สำหรับวันนี้ซาเฟียมีนาวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ